เมื่อที่โดนจับเรารู้เลยว่าชีวิตของเรานั้นไม่มีแล้วความหวัง ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ไม่มีอนาคตอีกแล้ว ชีวิตที่อยากฆ่าตัวตายไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่ออีกแล้ว สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ ชีวิตของนุ่นก็เป็นเด็กที่ถูกเลี้ยงมาแบบตามใจ แล้วก็เราก็เป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ก่อนที่ยังไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ก็มาเรียนที่กรุงเทพ แล้วก็รู้จักกับเพื่อน เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไร แล้วเราก็คบเพื่อน สุดท้ายเรารู้ว่าเพื่อน ขายยาเพื่อนติดยาเสพติดแล้ว เราก็ไปสู่จุดนั้นกับเพื่อนด้วยทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนถูกจับอยู่ในเรือนจำ 14 ปี 5 เดือน เมื่อที่โดนจับเรารู้เลยว่าชีวิตของเรานั้นไม่มีแล้วความหวัง ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ไม่มีอนาคตอีกแล้ว เข้าไปในเรือนจำร้องไห้ทุกวัน เพราะเรารู้ว่าชีวิตของเราเราต้องเอามาทิ้งในนี้ เพราะว่าความผิดพลาดของเรา ความล้มเหลวของเรา ความเอาแต่ใจตัวเองของเรา เลยทำให้เราต้องเจอกับชีวิตแบบนี้ ชีวิตที่อยากฆ่าตัวตาย ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่ออีกแล้ว เราคิดว่าความผิดพลาดของเราทุกอย่าง เราไม่มีใครที่เราจะพึ่งได้ แต่แล้ววันหนึ่งเพื่อนของเราบอกว่าอยากให้รู้จักกับพระเยซูคริสต์ อยากให้เราลองไปโบสถ์ที่นั่น อยากให้เราไปเรียนรู้เรื่องของพระเจ้าที่นั่น สำหรับเราเป็นเรื่องที่ยากมากเวลานั้น แต่เราเห็นคริสเตียนที่อยู่ข้างในนั้นนมัสการพระเจ้าด้วยการร้องเพลงด้วยใจที่ยินดีด้วยใจที่รักในเสียงเพลงรักในการนมัสการพระเจ้าเวลานั้น เราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะไปหาพระเจ้าได้แบบนั้น เมื่อวันหนึ่งเพื่อนมาบอกอีก เราบอกว่าฉันจะคิดดูอีกที แล้วฉันจะไป แล้ววันหนึ่งมีความคิดเข้ามาในชีวิตของเราว่าทำไมคริสเตียนถึงมีความสุขได้ทั้งๆที่อยู่ในเรือนจำทำไมถึงนมัสการพระเจ้าได้ร้องเพลงได้ ซึ่งต่างกับตัวเราที่เราไม่เคยมีความสุขเลยตั้งแต่เราเข้าไปที่นั่นทำให้เราคิดว่าเราควรที่จะเปิดใจ ยอมรับในคำพูดที่เพื่อนอยากให้เรารู้จักกับพระเยซูคริสต์เราอยากลองเปิดใจดูว่าความสุขแบบนั้นน่ะมีจริงๆไหมพระเจ้าทรงสามารถนำชีวิตของเรามาถึงจุดที่พระองค์ต้องการให้เรามารู้จักกับพระเยซูคริสต์จริงๆ พระเจ้าได้ให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงที่เราเคยสงสัยว่ามันจะมีความสุขได้ยังไง ความรักที่เรา ไม่คิดว่ามันจะ ได้รับเยอะมากขนาดนี้ และพระเจ้าทำให้เราเห็นว่า ชีวิตแบบนั้นมีในพระเยซูคริสต์จริงๆวันนั้นรับเชื่อพระเยซูคริสต์ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนและแม้ว่าเราได้รับความรักของพระเจ้าอย่างเต็มล้นในชีวิตของเราแต่อยากบอกว่าชีวิตคริสเตียนก็ไม่ได้ง่ายชีวิตของนุ่นป่วยอยู่ในเรือนจำ3 ปี โดยที่บางทีเราคิดว่าชีวิตคงต้องเอามาทิ้งที่นี่เพราะว่าป่วยหนักมากไม่เคยทิ้งพระเจ้าแต่อธิษฐานกับพระเจ้าตลอดพระเจ้าทรงรักษาทุกวันแต่พระเจ้ามีพระประสงค์ของพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการให้เราเห็นถึงความอัศจรรย์ของพระเจ้าในชีวิตของเราจริงๆและเป็นชีวิตที่พระเจ้าอยากให้เราอยู่ใกล้กับพระเจ้าเสมอในทุกๆสถานการณ์ชีวิตของเราในทุกๆความยากลำบากแต่พระเจ้าอยู่กับเรา และสิ่งที่สำคัญคือพระเจ้าให้เรามีความหวังอยู่กับพระเจ้าเสมอแม้ชีวิตของเราจะเป็นยังไงในเวลานั้นและเมื่อ <coughs> วันหนึ่งที่พระเจ้ารักษาและความเจ็บป่วยที่เรามีมาตลอด3 ปีหายไป เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากสำหรับชีวิตของนุ่นเป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่าโอ้ชีวิตคนคนหนึ่งที่ป่วยหนักขนาดนั้นจริงๆแล้วอาจจะต้องตายที่นั่นก็ได้ หลังจากนั้นเมื่อเราออกจากเรือนจำเป็นเวลาที่เรารู้ว่าการใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกก็ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าทุกอย่างเราเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด และสำหรับคนที่เชื่อในพระองค์พระองค์ทำแบบนั้นพระเจ้าให้ครอบครัวคริสเตียนกับเราพระเจ้าให้งานที่ดีกับเราพระเจ้าให้เพื่อนพี่น้องคริสเตียนที่ดีแล้วก็ดูแลเราแล้วก็แนะนำเราในการ อยู่กับพระเจ้าในการใช้ชีวิต และขอบคุณพระเจ้ามากสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและให้เรามีความหวังจนทุกๆวันนี้และสามารถใช้ชีวิตได้ อย่างชื่นชมยินดีแล้วก็ไม่เคยที่จะย่อท้อสำหรับพระเจ้าเลย ขอบคุณพระเจ้า